ใครใช้เครื่องซักผ้าแล้วขึ้นราแบบนี้บ้างครับ เนี่ยตัวเชื้อรานะมันกินเข้าไปยันเนื้อพลาสติกเลยนะฮะใช้น้ำยาอะไรเนี่ยมันก็เช็ดไม่ออกครับ กลับมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใช้ Magiclean ตัวนี้นะครับ เป็น Magiclean ที่ผมเคยใช้ทำความสะอาดเชื้อราตามพวก ฝากล่องเนี่ยพลาสติกนะครับที่ขึ้นราต่างๆเนี่ยเจ้า Magiclean ตัวนี้นะครับมันกำจัดเชื้อราออกได้หมดเลยปึ๊บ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 แบบนี้ ปึ๊บ ผ่านไปประมาณ 3 นาทีนะครับ ตอนนี้น้ำยาเนี่ยก็เริ่มทำปฏิกิริยาแล้วนะครับ คราบสกปรกนะครับที่หลุดออกมา เพื่อนๆก็สามารถใช้แปรงขัดร่วมได้ด้วยนะครับ ดูทุกคน เห็นว่า เหมือนผมได้เครื่องซักผ้าใหม่กลับมาเลยอะดูสิ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า Magiclean Stain Remover เนี่ย ของเขาดีจริงๆนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะที่อยากจะขจัดคราบเชื้อรานะครับที่อยู่ตามพลาสติก ที่มันเป็นราฝังเข้าไปในพลาสติกเลยนะ Magiclean ตัวนี้มันช่วยได้จริงๆนะ อันนี้ลองให้เห็นเลยนะครับเนี่ยผมก็ไม่เคยลองเหมือนกัน พอมาลองดูแล้วโอ้โหรู้สึกว้าวมากๆเลย ใครสนใจก็ ไปหามาติดบ้านไว้เลยนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าดีจริง